ตลอดปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ผมก็ได้เล่าข่าวเกมไปเยอะมาก ข่าวแนะนำเกมบ้าง ข่าวดราม่าบ้าง ข่าวที่เป็นเรื่องราวมาแชร์บ้าง ผมก็นึกขึ้นได้ว่า หลายข่าวก็เป็นข่าวแปลกๆที่น่าสนใจ และก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นด้วย คลิปนี้เราจะมาพูดถึง สิบ ข่าวเกมแปลกๆในวงการเกม อันนี้ต่อยอดมาจากคลิปค่ายเกมที่ทำเรื่องแปลกที่เคยทำไปก่อนหน้าโน้นนะครับ รอบนี้ก็จัดเต็มอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานะครับเข้ามารับชมมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอ่ะไปกันเลยครับ ไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam อี เอ Rockstar Ubisoft ราคาถูก และขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม ข่าวแรกครับ อันนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับตัวละครที่ใช้เสียง เอ ไอ นะครับ กับเรื่องของ Darth Vader ในเกม Fortnite แต่ใช้เสียง เอ ไอ นะครับ ต้องย้อนไปตอนเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ตอนนั้นทางเกม Fortnite ได้ collab กับทาง Star Wars ของทาง Disney ในตอนนั้นการ collab มีทั้งคอนเทนต์ใหม่ ตัวละครใหม่ skin ใหม่ และก็จะเป็นช่วงอีเวนต์สั้นๆของเกมด้วย แต่ถ้าว่าตอนนั้นตัวละครที่ใส่มาอย่าง Darth Vader ได้มีการใช้เสียง เอ ไอ อิงจากเสียงจริงของคุณเจมส์เอิร์ลโจนส์ที่เสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตอนแรกคนก็ไม่รู้ซ้ำว่าเป็น เอ ไอ จนผู้เล่นจับสังเกตได้ จนเกิดเป็นดราม่าในเกม Fortnite ในตอนนั้นว่าการเอาเสียงของนักพากย์ที่เสียชีวิตไปแล้ว มาใช้โดยไม่รับอนุญาต หลังจากนั้น Epic Games ก็ไม่ได้มีการเอาตัวละครและใช้เสียง เอ ไอ อีกเลย และใช้เสียงพากย์จริงจนถึงตอนนี้ เอาจริงการเอาเสียงไป train เอ ไอ โดยไม่รับอนุญาต มีความผิดทางกฎหมายนะครับ ในไทยก็ผิด ในอเมริกาก็ผิด และเหมือนในหลายประเทศก็จะมีกฎหมายตรงนี้ออกมาด้วย และผมขอแจ้งตรงนี้นะครับว่า ผมไม่อนุญาตให้เอาเสียงผมไปใช้ train เอ ไอ นะครับ ถ้าพบเห็นผมจะเก็บหลักฐานและแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายครับ แต่ถ้าในอนาคตมีการพากย์เสียงด้วย เอ ไอ มากขึ้น ไม่ว่าจะสื่อไหนก็ตามแต่ก็คงต้องมาคุยกันอีกแล้วครับ ข่าวต่อไปข่าวที่สองครับ เป็นเรื่องของหัวเรือใหญ่ของเกม Mind's Eye ลาออกก่อนเกมขายไม่กี่วัน ตอนที่เกม Mind's Eye เปิดตัวเนี่ย หลายคนก็คาดว่าเกมน่าจะดีใกล้เคียงกับ จี ที เอ เพราะมีอดีตทีมงานอย่างคุณเลสลี่เบนซีสมาทำเกมนี้ แถม จี ที เอ หก ก็เลื่อนออกไปเลยต้องหาเกมมาทดแทน แต่เรื่องแปลกๆมันก็เกิดขึ้นเมื่อมีทีมงานระดับสูงลาออกจากค่าย Build a Rocket Boy ก่อนเกมออกน่าจะไม่ถึงสัปดาห์ พอออกมาจริงๆ โอ้โหธัมโมสังโฆอะไรวะเนี่ย เนื้อเรื่องไม่น่าติดตาม บั๊กกระจุยกระจาย โหมดที่ว่าสามารถสร้างฉากนั่นนี่ ก็ไม่ได้น่าเล่นขนาดนั้น และก็โดนรีวิวถล่มยับ จากทั้งสื่อและก็ผู้เล่น ทำให้เกม Mind's Eye คือหนึ่งในเกมฮะ สองพันยี่สิบห้า ที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้าก็ย้อนไปดูกันได้นะครับรวมถึงหนึ่งใน ซี อี โอ ของค่ายอย่างคุณมาร์คเกอร์ฮาร์ดก็ได้พูดออกมาใน Discord ของเขาว่าที่เกมออกมาแย่เพราะมาจากแคมเปญโปรโมทจากทีมงาน Third Party ทำออกมาไม่ดีจนทำให้มันพังทั้งตัวเกมและก็ค่ายเกม แต่เอาจริงค่ายเกมก็ผิดเลยนะ ที่ทำเกมออกมาแล้วฝีมือไม่ถึงอ่ะ ถือว่าเป็นเกมพังรับกลางปี สองพันยี่สิบห้า กุหลาบและเด้อของแท้เลยครับผม ข่าวที่สามครับ อันนี้เป็นเรื่องของ Make เอฟ พี เอส Great Again ย้อนไปตอนเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า มันมีงาน Summer Game Fest สองพันยี่สิบห้า โดยช่วงหนึ่งของงานได้มีหัวเรือใหญ่ของค่าย หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด Games ชื่อว่าคุณเอียนโปรส ได้ออกมาพูดคุยและเปิดตัวเกมใหม่ชื่อว่า Splitgate สอง เกมยิงผสม Battle Royale ที่มีการใช้ประตูมิติในการเคลื่อนที่ไปมารวมถึงตัวเขาได้พูดเหน็บแนมไปยังเกม Call of Duty ด้วยว่าเป็นเกม เอฟ พี เอส คุณภาพต่ำอะไรทำนองนี้ เกิดเป็นเรื่องฮือฮาในงานตอนนั้นเลย แล้วก็มีการพูดปิดท้ายแบบเท่ๆว่า Make เอฟ พี เอส Great Again หรืออยากให้เกม เอฟ พี เอส กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง คำพูดดูคล้ายกับการหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีก่อนเลือกตั้ง แต่เขาก็ยืนยันว่าไม่ได้เอี่ยวเรื่องการเมืองแต่อย่างใด แต่พอเกมเปิดเท่านั้นแหละ เกมเล่นฟรีก็จริง แต่ปัญหาต่างๆเยอะมาก ทั้งเรื่องบั๊ก การหาห้อง เรื่อง performance และสมดุลเกมที่ยังทำมาไม่ดีพอ สุดท้ายเกมก็ปิดตัวลงชั่วคราว และเกิดเป็นเกมใหม่อย่าง Splitgate Arena Reloaded ที่เพิ่งเปิดให้เล่นเมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาพูดถึงคุณเอียน ก็ดูจะสงบสุขุมกว่าตอนที่ขึ้นโชว์บนเวที ต่างกันแบบคนละคนเลย ถ้าพูดถึงเกม เอฟ พี เอส ที่ดีที่สุดณตอนนี้ ผมว่าหนีไม่พ้น Battlefield หก ที่กระแสเกมยังดีอยู่ ในฐานะเกมยิง multiplayer ส่วนใครที่อยากเล่น Splitgate Arena Reloaded ก็เข้าไปเล่นกันได้ เกมเล่นฟรีทั้งใน พี ซี บน Steam และ Epic Games Store รวมถึงในคอนโซลด้วยนะครับ ข่าวที่สี่ครับ อันนี้ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะ ก็คือเรื่องของเกม Tarkov ที่บ้านครับ ช่วงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า มันมีเกมอินดี้เกมหนึ่งที่น่าสนใจมาก และล้อเลียนเกมยิงชิงของหนีชื่อดัง โดยเกมนั้นมีชื่อว่า Escape from Darkov เกมของค่ายทีมโซดาจัดจำหน่ายโดย Bilibili โดยเราต้องเล่นเป็นเป็ดที่ต้องทำการหาของยิงสู้กับศัตรูและเอาตัวรอด เพื่อเอาของที่ได้กลับมา หากถูกฆ่าตายเราจะเสียของที่เก็บมาทั้งหมด แต่ถ้าเล่นความยาก normal ลงไป เราสามารถกลับไปเอาของที่ทำตกไปก่อนหน้าได้ feeling คล้ายเกม Souls-like เลยพูดถึงเกมนี้เป็นเกมเล่นคนเดียวแบบ พี วี อี และได้ความท้าทายกับการเจอบอทที่ก็ตึงมือใช้ได้ หลังจากเกมขายแล้วถือว่าประสบความสำเร็จเพราะมีคนสนใจและเล่นเกมนี้เยอะมาก ในไทยก็มีคนเล่นเกมนี้ด้วยนะ แต่ล่าสุดก็เห็นว่าเกมรีวิวแง่ลบออกมาเยอะ และเป็นผู้เล่นจากฝั่งจีน ที่ผมไปแปลมาเขาบอกว่ามันมี mod ที่แฝงไวรัสและมัลแวร์ออกมาจำนวนมาก และเหมือนค่ายเกมยังจัดการได้ไม่ดีพอ หรือยังจัดการไม่หมด ถ้าใครเล่นเกมนี้แนะนำว่าให้เล่นแบบปกติ ยังไม่ต้องลง mod นะครับ เพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี เกม และข้อมูลส่วนตัว ใครสนใจก็ไปซื้อมาเล่นกันได้นะ ราคาประมาณ สี่ร้อย บาท หรือจะซื้อต่อลดราคาก็ไม่เสียหายครับ ข่าวที่ ห้า ครับ นี่ก็เป็นข่าวเซอร์ไพรส์เหมือนกันในวงการ VTuber ก็คือเรื่องของพี่ถั่วเผาสุดยอด VTuber ของปีช่วงในปี สองพันยี่สิบห้า มันมีงานประกาศรางวัลของฝั่งสตรีมเมอร์ชื่อว่า Streamer Awards โดยจะมอบรางวัลให้กับเหล่าสตรีมเมอร์ในสาขาต่างๆ แต่น่าสนใจของปีนี้คือมี VTuber คนหนึ่งชื่อว่า The Burnt Peanut หรือพี่ถั่วเผา สตรีมเมอร์สายเกม เอ พี เอส ที่มีคนติดตามใน Twitch และก็ YouTube เกิน หนึ่ง ล้านคนของทั้งสองแพลตฟอร์มรวมถึงตัวเขาก็ได้รางวัล Best VTuber ของงานไปด้วยจนทำให้เกิดดราม่าในวงการ VTuber ว่าพี่ถั่วเผาคนนี้สมควรได้รับรางวัลหรือไม่ ก็มีคนคอมเมนต์ต่างๆ นานารวมถึงมีสตรีมเมอร์ชื่อดังอย่าง เอส คิว ซี ที่ก็ไม่ได้โอเคกับตรงนี้เท่าไหร่รวมถึงบอกว่า VTuber นั้นไม่หล่อไม่สวย จนมีข่าวมาว่า VTuber บางส่วนได้ทำการเปิดหน้าเพื่อเป็นหลักฐานว่าพวกเขาก็สวยหล่อกันตามปกติเลย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า The Burnt Peanut คือ VTuber ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ใครที่ชอบดูสตรีมเกม เอ พี เอส จากต่างประเทศ ผมแนะนำคนนี้เลยนะครับ ข่าวที่ หก ครับ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องคอนโซลเครื่องใหม่ที่มีประเด็นนะ คือเรื่องของ Nintendo Switch สอง โดนเย็บกล่องจนจอเสียหาย อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นย้อนไปช่วงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ช่วงที่ Nintendo Switch สอง กำลังวางขายใหม่ๆ ร้านขายเกมคอนโซลเจ้าดังอย่าง GameStop โดนดราม่าว่าได้ทำการเอาแม็กเย็บกระดาษใบเสร็จติดกับกล่อง Switch สอง จนให้หน้าจอเครื่องเกมนั้นเป็นรอยและเกิดความเสียหาย และตอนนั้นเห็นว่าเครื่องเกมที่โดนแม็กเย็บนั้นได้ถูกเอาไปขายต่อใน eBay ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามีใครได้ซื้อเครื่องนั้นไปเล่นบ้างนะซึ่งทาง GameStop ได้ออกมายอมรับในข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น และก็ได้แก้ไขเรื่องใบเสร็จหลังซื้อไปที่เรียบร้อยแล้วตอนที่ผมได้ยินข่าวนี้บอกเลยว่าก็แปลกเหมือนกัน อาจด้วยทางร้านไม่ได้เปิดกล่องเข้าไปเช็คว่าในแพ็กเกจ Switch สอง มันมีอะไรบ้าง แต่ก็นั่นแหละครับ ความผิดพลาดของมนุษย์มันก็เกิดขึ้นได้ แต่ก็ไม่อยากให้มีครั้งที่สอง สาม สี่ อันนี้ก็ไม่ควรครับ ข่าวที่ เจ็ด ครับ อันนี้ก็ต่อจากข่าวตะกี้แหละครับ เรื่องของ Nin Switch แต่รอบนี้จะเป็นเรื่องของ Nintendo Switch สอง Welcome Tour คู่มือที่เป็นเกมซื้อ คือตอนที่เครื่อง Nintendo Switch สองวางขายใหม่ๆเนี่ย มันมีเกมที่ออกมาในวันเดียวกันเลย ชื่อว่า Nintendo Switch สอง Welcome Tour โดยเกมจะเป็นการให้ผู้เล่นทำการทดสอบเครื่อง Switch สอง ในด้านต่างๆ มีมินิเกมให้เล่น มี quiz ตอบคำถาม ทบทวนความรู้ แต่ดราม่ามันเกิดตรงที่เกมคู่มือนี้ ดันเป็นเกมซื้อไม่ใช่เล่นฟรีครับ ค่ายอื่นอย่าง พี เอส ห้า ก็มี Astro Playroom ที่เป็นเหมือนเกมและคู่มือ แต่ทีมงานที่สร้างเกม Welcome Tour กลับตัดสินใจทำเกมนี้ออกมาขายซะงั้นรวมถึงในบางหมวดบางเกม หากไม่มีอุปกรณ์เสริม ก็ไม่สามารถเล่นได้ด้วยกลายเป็นว่าต้องซื้อมาเพิ่มอีก ซึ่งมันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ มันกลายเป็น optional ทางเลือกเฉยๆ จากที่เห็นรีวิวจากสื่อและผู้เล่นก็มองว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้น เพราะฟีเจอร์ต่างๆของเครื่องเกมที่จะสอนและอธิบายหมดเลยสิ่งที่เป็นเกมขายนี่แหละ ในโซนอเมริกาขายที่ สิบ ดอลลาร์ ส่วนในไทยจะขายที่ สองร้อยสามสิบ บาท ผมแนะนำว่าไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ ซื้อเกมมาเล่นและไปดูtutorial ที่เกมสอนให้จะดีกว่าเยอะเลยครับ ต่อไปข่าวที่ แปด อันนี้เป็นเรื่องของเครื่องเกมพกพาที่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันกับการเปิดตัวของสิ่งนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ อาร์ โอ จี Xbox Ally มาแบบงงๆ อันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์สำหรับคนที่อยากเล่นเกมเครื่องพกพาจริงๆเลยนะครับสำหรับการมาของ อาร์ โอ จี Xbox Ally เครื่องเล่นเกมที่สามารถเล่นเกมบน พี ซี และ Xbox ได้น่าจะเกือบทุกเกมเลย โดยตัวเครื่องวางขายเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า มี สอง รุ่นคือตัว Ally ตัวธรรมดา แล้วก็ตัว Ally X ที่เป็นตัวอัปเกรดด้วยสเปคเครื่องคร่าวๆ คือตัว Ally เนี่ยจะมีแรม สิบหก กิกะไบต์ ส่วนตัว Ally X จะมีแรม ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ ส่วนความจุตัว Ally มี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ และตัว Ally X มีความจุ หนึ่ง เทราไบต์ และสามารถใส่ เอส ดี card เพิ่มเติมได้ด้วย การมาของเครื่องนี้ถือว่าน่าสนใจเพราะเล่นเกมได้ทั้งฝั่ง Steam และก็ Xbox โดยชูจุดเด่นเรื่องของการโปรโมทว่าสามารถเล่นเกม Hollow Knight Silksong ได้อย่างลื่นไหล แต่ต้องยอมรับว่าเกม Metroidvania เล่นบนเครื่องพกพาถือว่าเหมาะสมมากๆด้วย ผมได้ยินว่าตอนนี้ของขาดตลาดเพราะคนสนใจเยอะ ราคาก็ถือว่าสูงพอสมควร ยิ่งช่วงนี้ เอ ไอ ทำให้อุปกรณ์เล่นเกมก็ราคาสูงตามด้วยเลยนะ ใครที่ได้จับ อาร์ โอ จี Xbox Ally เป็นไงก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ ข่าวที่ เก้า ครับ อันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับการ collab ที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับ Assassin's Creed Shadows collab กับ Attack on Titan อันนี้ถือว่าเป็นการ collab ที่แปลกและไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นจากการที่เกม Assassin's Creed Shadows ได้ collab กับอนิเมะชื่อดังจากญี่ปุ่นอย่าง Attack on Titan โดยในเกมจะเป็นเนื้อหาสั้นๆ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงให้ได้เล่น ในเรื่องประมาณว่าเราได้เจอร่างของหน่วยสำรวจที่ตายอย่างปริศนา จนยาสุเกะและนาวเอะได้รู้ความจริงว่าได้มีไททันยักษ์บุกเข้ามาในญี่ปุ่นยุคนี้ เรื่องราวเป็นยังไงให้ไปลองเองก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครมีเกมอยู่อะแถมตัวไททันนี่ก็แบบนี่คือกราฟิกของเกมปี สองพันยี่สิบห้า จริงๆ ใช่ไหม ก็ตลกขำขันกันไป เป็นหนึ่งในการ collab ที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนเกมและอนิเมะเป็นอย่างมาก แต่ผลตอบรับมันก็แอบแย่ เพราะเหมือนผู้เล่นและสื่อจะไม่ชอบกันด้วยแหละครับ เห็นว่าตอนนี้ Ubisoft เริ่มมีดราม่าเกี่ยวกับสภาพแรงงานนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ช่วงนี้กำลังคุกรุ่นเลยล่ะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวที่ สิบ ครับ กับเรื่องของ Code Violet ว่าที่เกมกากรับปีใหม่ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็กันครับ ก็สดๆร้อนๆเลยกับเกมสยองขวัญเอาตัวรอดที่ลงแต่ พี เอส ห้า เท่านั้น กับเกมที่ชื่อว่า Code Violet ที่พัฒนาโดยทีม Q Media เราจะเล่นเป็น Violet ที่ต้องต่อสู้เอาตัวรอดจากไดโนเสาร์ที่ทะลุมิติมา ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเกมถึงขายใน พี เอส ห้า เท่านั้น เหตุผลมีอยู่ สอง อย่างครับ ก็คือเรื่องของไม่อยากให้ผู้เล่น พี ซี ลง mod สิบแปด บวก หรือ mod ปรับปรุงตัวเกม และก็ สอง เกมขายใน พี เอส ห้า จึงไม่สามารถคืนเงินได้ ค่ายเกมได้เงินหลังหักส่วนแบ่งกับ PlayStation ไปเต็มๆเลย แม่หัวหมอเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมได้ยินมาว่าเกมนี้มาจากทีมพัฒนาที่เป็นครอบครัวเดียวกัน เพราะผมเห็นในหน้าเครดิตตอนจบเกมว่าทีมงานนามสกุลลงท้ายด้วยโจนส์หมดเลย นี่คือโปรเจกต์ครอบครัวใช่ไหม แถมเกมก็ยำเอาฉากต่างๆ จากในเกมและในหนังมาใส่ไว้ในเกมนี้ ถ้าถามว่าเป็นเกม Dino Crisis ที่บ้านได้ไหม ผมพูดได้ไม่เต็มปาก เพราะเกม ห้าสิบ ดอลลาร์ ในไทยน่าจะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ความคุ้มค่านี่คือไม่มีเลย เกมใช้ Unreal Engine ห้า แต่ฝีมือระดับครอบครัวแม่งเศร้าจัดเลย รีวิวก็ออกมาแง่ลบกระจาย กลายเป็นเกมคว่ำเกมฮะ เกมแรกของปี สองพันยี่สิบหก เลยก็ว่าได้ เออ แล้วตอนปลายปีเกมฮะ สองพันยี่สิบหก เกมนี้ติด list แน่นอนปลายปีเจอกันนะครับ ทั้งหมดนี้คือ สิบ ข่าวแปลกในวงการเกม ใครที่มีข่าวแปลกๆในวงการเกม และผมอาจไม่ได้พูดถึงก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ และผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ ห้าสิบ บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ